ก็หลากหลายให้กับการเดินสวนเย็นนี้คุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ อยากทราบผมคนในซอยนี้อยากทราบว่าเมื่อไหร่จะเปิดได้สักทีฮะ
โอ้โหนี่ทันสมัยมากเลยนะ
เรา
เขามาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
โดนปิดมา 3 ปีเต็มแล้วไงเราโดนปิดมา3 ปีเต็มแล้ว
ก็เรียกว่าต้นเดือนนะครับ
ต้นเดือน
แต่เปิดแค่3 ทุ่มนะ
ได้ไม่เป็นไรก็ขอให้เปิดมัน
ไว้ถ้าเปิดแล้วรถก็วิ่งเข้า
เข้าออกได้
แล้วพี่จะไปไหนพี่จะขับรถไปไหนครับเส้น
ตลอดใช่ไหมล่ะ
อ๋อผมก็ไปคลองเตยไป
ทางเราไปไหน อ๋อไปจ่ายตลาด
จ่ายตลาดเพื่อนๆที่ยาสูบที่ตรงนี้ตรงตัวหนอนที่เพื่อนๆรอกัน
อ๋อ
มันไปยากมายากเราก็เลยไปหาเพื่อนหาอะไร
โอเค โอเคดีที่ต้องเปิดแล้วล่ะเพราะว่ามันก็เนี่ยต้องแต่ต้องช่วยดูแลนะ
ครับ
อืม
อ๋อได้ครับพวกผมอยู่ซอยนี้ตั้งแต่เด็กนี่พวกผมอยู่ริมๆแถวๆนี้นะ
มีคนบอกกลางคืนก็ตั้งวงกันตรงนี้เลยเนี่ยหน้าประตูเนี่ย
ครับ อยู่ตั้งแต่ยาสูบ จนเพื่อนๆย้าย
อ๋อก็จะสรุปเนี่ย
ผมไม่ใช่ยาสูบนะแต่ผมอยู่ตรงริมนี้เลยฮะอยู่ ตรงริมยาสูบนี่เลยตรง 3-4 ล้านถัดไปฮะ
เอ๊ะแล้ววินนี่มันไปให้ใครใช้เนี่ยวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ๋อก็ยังมีฮะก็ยังมีคนเดินเข้ามาแล้วก็ไปยาสูบไป
แล้วเขา
อันนี้เป็นวินสโมสรวินสวัสดิการของยาสูบครับ
ก็ สัญจร
อ๋อแล้วก็ไปใช้ข้างใน
เป็นวินเมื่อก่อนเป็นยาสูบ
ตรงนี้เข้าไม่ได้เพราะเราปิดสวนอยู่ไปรอบนอกครับ
ตอนนี้ก็รอบนอกนี่ไงฮะก็
อ๋อ
รอบนอก
ไปก็ยังมีคน
อ๋อคือออกนี้ไป
เดินได้เที่ยวไปเที่ยวมาฮะ
ก็เมื่อก่อนเขา
แต่มอเตอร์ไซค์ก็ออกนี้ไม่ได้นี่
กั้นอยู่เขาไม่ออกเลยระหว่างสวนยังทำไม่เสร็จ
อ่า โอเค
ยังไม่ส่งมอบครับ
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวก็ตั้งเป้าไว้1 กันยา แล้วก็15 กันยาสวนหมา1 กันยาทางออกคน แล้วก็ประตูเปิด แล้วก็ป้ายเปิดให้ชัดนะ ประตูนี้เปิดไงต้องเปิดฝาป้ายไม่มีป้าย
มีป้ายแต่ป้ายเดิมเขาเล็กค่ะเดี๋ยวทำเพิ่มก็ได้
ครับโอ้ ต้อง
มีป้ายค่ะ
ไฟเคยมีนะ
มีค่ะ
โอเค อ่ะเรียบร้อยขอบคุณมากเลยพี่กบ
ผู้ว่าครับขออนุญาตหน่อยครับ
เอาละฮะ
เฮ้ยนุไปดูเรียนกระสอบทรายที่ไหนดีวะ เป็นไงบ้าง
ไปเจริญกรุงไหมฮะอาจารย์
ขอบคุณครับ
พระราม 3อ่ะ
4 จุดออกพระราม